สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อล่าจากช่อง FoonThong จะมาเล่านิทานก่อนนอนให้น้องๆฟังกันนะคะ อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง FoonThong ด้วยนะคะ นิทานเรื่องแมวกับหนู แมวกับหนู บ้านหลังหนึ่งมีหนูชุกชุมมาก เจ้าของบ้านจึงนำแมวมาเลี้ยงไว้เพื่อกำจัดหนู เจ้าแมวจับหนูกินทุกวันจนหนูเหล่านั้นค่อยๆลดจำนวนลง พวกหนูที่เหลือจึงปรึกษาและตกลงกันว่า จะหาอาหารอยู่บริเวณใกล้ๆรู และจะไม่ลงไปกินอาหารที่ห้องครัวอีก หลังจากนั้นแมวที่เฝ้าอยู่ที่ห้องครัวก็ไม่เห็นหนูเลยแม้แต่ตัวเดียว เจ้าแมวเริ่มสงสัยว่าทำไมพวกหนูไม่ออกมาหาอาหารเหมือนเช่นเคย ดังนั้นมันจึงออกอุบายแกล้งทำเป็นนอนตายแล้วซ่อนเล็บอันแหลมคมไว้ เพื่อให้พวกหนูตายใจ หนูตัวหนึ่งรู้ทันว่าแมวแกล้งตายจึงพูดว่า โธ่ เจ้าแมว เจ้าเล่ห์ พวกข้ารู้ดีว่ามันคือกลลวงของเจ้า และและและข้ากับเพื่อนๆ ไม่เชื่อในอุบายตื้นๆของเจ้าหรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีปัญญาย่อมรู้ทันกลลวงของคนชั่ว เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า เราก็ต้องไม่ประมาท ให้เป็นผู้มีปัญญานะคะ ผู้มีปัญญาเนี่ยให้ก็คือ เช่นเหมือนเจอคนแปลกหน้า เช่นเราเจอคนแปลกหน้ามาชวนไปกินลูกอมหรือว่าพาไปเล่นน้ำอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีชุดซื้อชุดว่ายน้ำหรืออะไรอะไรอย่างนี้จะชวนไปนู่นไปนี่ อย่าเชื่อนะคะ ให้คิดดูให้ดีก่อน ถามเลยว่ารู้จักกับคุณพ่อคุณแม่ไหม ถ้าเขาบอกรู้จัก เราก็อย่าเชื่อนะคะเที่ยงที่ดีน้องๆควรตั้งรหัสบ้านกันเองนะ แล้วก็คุยกันเออแค่ในบ้านก็ห้ามบอกคนอื่นเนาะ จริงๆก็เวลาเจอคนแปลกหน้าก็อย่าเพิ่งเชื่อ ให้โทรหาพ่อแม่ก่อน หรือว่าให้ปรึกษาพ่อแม่ก่อน ค่อยอืมค่อยไปนะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องแมวกับหนู ก็ขอขอบคุณน้องๆที่มาดูวิดีโอของพี่นะคะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะน้องๆ